สวัสดีครับ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาอาจารย์เอตัวเองกุณเปล่าท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา วันนี้ก็คือ วันนี้คือวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนปี สองห้าหกสี่ นะครับ นี่ผมมีเรื่องให้ดีเนี่ยเห็นไหมฮะ ธรรมะแท้ไม่ได้เกี่ยวกับการมีตัวตนหรือไม่มีตัวตน นะครับเอาละครับก็คงมีอะไรคุยฟังกันเล่นๆแถวๆนี้ก็จะเดินไปเรื่อยกล้องค่อยๆถอยๆเดินไปไม่ยุ่งยากอะไร ท่านผู้เจริญครับ ผมอยากเรียนให้รับทราบว่า โอ้โหตรงนี้สวยงามมากเลยเนี่ย ฮะ เท่มาก นะครับ <coughs> เอ่อ อยากกราบเรียนแบบนี้นะครับท่านผู้เจริญครับ โอ้โหตรงนี้ก็สวยครับ ท่านผู้เจริญครับผมยืนตรงนี้ดีกว่า กล่าวคืออย่างนี้นะครับ เออผมอยากบอกท่านว่า คนเนี่ยสนใจกันแต่เรื่องมีตัวตนหรือไม่มีตัวตน ผมอยากบอกท่านว่า ท่านเห็นอย่างนี้นะฮะ เห็นอย่างนี้ก็คืออย่างนี้ อย่างนี้ก็คืออย่างนี้ เออมันไม่มีสมมุติไปเรียกนะแต่เราถูกสอนว่าอย่างนี้คือมี มีอะไรมีปากกาสีเขียว นะฮะแล้วอย่างนี้ก็คือไม่มี เราพิสูจน์คำว่ามี หรือไม่มีนี่ไม่ได้นะครับ เอออย่าอย่าอย่าเพิ่งหมุนนะครับอยู่ที่ผมดูดูใหม่นะครับจะเพิ่งหมุนผมเลยไม่รู้ผมเห็นนี่ว่า อย่างนี้นะครับ เออมันไม่ได้เกี่ยวกับคำว่ามี อย่างนี้ก็ไม่ใช่คำว่าไม่มี มันง่ายๆคือว่าเราเห็นเมื่อผมคุณเห็นเงี้ย เห็นอย่างนี้พอมาอย่างนี้ก็เห็นอย่างนี้ ไม่ได้แปลว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพิ่มมาอยู่ในฝ่ามือ อย่างนี้ก็ไม่ได้แปลว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งหลุดไปจากฝ่ามือ และสิ่งที่เห็นนี้มันก็ไม่ใช่ฝ่ามือเขาเรียกว่าสิ่งรู้ของจิต เออพูดไปมันจะยาวนานเพราะวันนี้ใช้บรรยากาศที่สวยมาพูดคุยมาถ่ายใครอยากพูดรับฟังว่า ธรรมะแท้มันสอนไม่ได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมีตัวตนหรือไม่มีตัวตน แต่คนโง่ๆเนี่ยจะไปเหมาตีรวม นะไปคิดเอาผมขอเดินไปเรื่อยนะครับ คนมัวจะไปเถียงกัน คนมัวจะไปเถียงกันว่า ตัวตนมีหรือไม่มีตัวตน มีสำนักธรรมะหลายๆแห่ง นะสอนกันพูดกันเรื่องมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนเถียงกันไม่จบสิ้น แล้วก็แห่งหนึ่งก็ไปกล่าวว่าอีกแห่งหนึ่งพูดผิด นะ ว่าสำนักนี้สำนักกอไก่บอกว่าสำนักขอไข่ นะสำนักกอไก่เนี่ยอ้างอ้างว่า หากสอนธรรมะแบบมีตัวตนถือว่าผิด ว่ามีตัวเราไปนั่งสมาธิเดินจงกรมฝึกปฏิบัติพอเริ่มต้นก็ผิดแล้ว คิดกันแบบนี้สำนักกอไก่เลยเหมือนว่าเป็นสำนักที่ถูกที่สุดในโลกคือตัวเองถูกไปหมด คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะตัวตนคำว่ามีตัวตนมันแปลว่าอะไร ไม่มีตัวตนแปลว่าอะไร ก็คือความคิดปรุงแต่ง เราพิสูจน์ความมีหรือความไม่มีไม่ได้หรอกครับตรงนี้มันสวยมากผมขออนุญาตเดินมานั่งนิดหนึ่งท่านผู้เจริญครับ ฮะออกแบบสวยมาก เออ นั่งตรงนี้ก็ได้นะครับผมนั่งเลยครับผม นั่งนะครับนั่งแล้วมันสบายดีนะครับผม นั่งสิครับ เออนั่งนะครับ เออนั่งนะครับผมเอาละครับขอหยุดไปแค่นี้ก่อนนะครับ ท่านผู้เจริญครับ ไอความคิดโง่โง่ควายควาย นะ ท่านผู้เจริญครับไอความคิดโง่โง่ควายควาย นะ สวยงามมาก นะ ไอความคิดโง่โง่ควายควายแม่งก็โมจะมาเถียงกันเรื่อง มีตัวตนหรือไม่มีตัวตน เอากล้องมาอยู่นี่ดีกว่าครับผมเพราะคนมันเดินมา ผมมาอย่างนี้ เอ่อ อยู่ตรงเส้นกันอย่าให้คนมันขวาง กล้อง สวยงามมากนะครับผมยังไม่ได้พูดอะไร เออเรา มัวแต่มาสนใจเรื่องมีตัวตนหรือไม่มีตัวตน คุณพิสูจน์อะไรไม่ได้ เออจะปฏิบัติ ต้องหรอก สอนอยู่ฐานของ มีตัวตนของคนไปไปไปปฏิบัติธรรม มันผิด เพราะว่าของเขาที่ถูกต้องคนก็งง นะว่าไอ้มีตัวตน คุณว่ามีตัวตนแปลว่าอะไร ไม่มีตัวตนแปลว่าอะไร มันเป็นเพียงความคิดปรุงแต่งถูกสอนให้เชื่อ หากเราจะถามกันว่าคำว่ามีตัวตนแปลว่าอะไรเราจะต้องเอาภาษาสมมติมาคิดตอบ กะโหลกแตกตายพอดี ไม่มีตัวตนอะไร ก็ต้องเอาสมมติมาคิดเพื่อตอบกะโหลกแตกตายพอดีเพราะคำว่า มีตัวตนหรือไม่มีตัวตน มันอยู่ในความคิด แล้วอย่างนี้มีไหม พอบอกว่าตัวตนไม่มี อาจารย์ที่สอนบอกว่าตัวตนไม่มี พอบอกตัวตนไม่มีคนก็ฟังแล้วชอบแต่พอบอกว่าตัวตนไม่มีแล้วผม มันจะมีตัวตนขึ้นมาทันทีเลย พอทำแบบนี้มันก็จะบอกว่าทะลึ่งคราวนี้ตัวตนมันมา เห็นไหมนี่มันควายบ้าบ้าบอบอยเวรจักกระเบือชิบหายควยถอก็ครวยถอ ตัวตนไม่มีแล้วทุกวันนี้มันไปยัดกันคนมาเต็มลูกมาจากไหนแล้วไปแดกข้าวมีตัวตนไปแดกข้าวหรือเปล่า แดกข้าวมันไก่แดกข้าวผัดกะเพราขนมจีนน้ำยา และที่มันทะเลาะกันทุกวันนี้มันตัวตนไหม แล้วไปปฏิบัติตัวตนไหม และอาจารย์ที่ไปสอนว่าตัวตนคนสัตว์ไม่มี และตัวคนสอนเป็นตัวตนหรือเปล่าหรือเป็น เป็นอะไรก็ไม่ทราบเป็นมนุษย์ล่องหนหรือไงแล้วคนมาฟังมันตัวตนไหม คนเราเนี่ยมันน่าสงสารท่านผู้เจริญ ผมพูดให้ฟังเลยนะ ผมสงสารนะ อยากบอกว่าเพราะขาดปัญญาคนสอนก็ขาดปัญญา นักเรียนก็ขาดปัญญา เพราะคุณก็ไม่รู้ว่าคุณไปนั่งฟังไอ้เรื่องแบบเนี้ย มันจะได้อะไรขึ้นมา อ๋อคือเราบอกว่าเราทุกข์ใจเพราะเราไปยึดมั่นในการมีตัวตน ดังนั้นการที่จะไม่ทุกข์ใจก็ต้องมองว่าไม่ไม่มีตัวตนหรืออย่างไร นะครับ เนี่ยมันเลยกลายเป็นอย่างนั้นไป เออ รู้สึกเหมือนกับว่า ฟังเรื่องไม่มีตัวตนเนี่ยแล้วมันจะทำให้หมดทุกข์ใจเพราะเราเชื่อกันว่า ไอ้ที่ทุกข์ใจกลุ้มใจทุกวันนี้ก็เพราะมีเพราะไปคิดว่ามีตัวตน ดังนั้นหากฟังอาจารย์บอกว่าตัวตนมันไม่มีหรอก แล้วความทุกข์ใจมันหมดไปไหม มันไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าแม่งจะมีตัวตนแม่ง อย่างนี้หรือแม่งไปอย่างนี้หรอกไอ้เหี้ยมันเป็นความคิดที่ไปให้ค่ากัน ที่จริงคนเนี่ยมันก็แค่ไม่ชอบอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในความคิดปรุงแต่งมันอยากเอาไอ้เหี้ยนั่นออกไป ถ้าชอบมันก็อยากเก็บส้นตีนเอาไว้ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าทุกข์ใจเพราะมีตัวตน นะเวลาเราอยู่เราไม่เคยพูดกับตัวเองว่ากูมีตัวตน หรือกูมากินข้าวแล้วไม่เคยพูดอ้าวเดินครับผม เชิญครับเชิญครับ นะมนุษย์เนี่ยนะครับ เราไม่เคยพูดกับตัวเองว่าเรามีตัวตนหรือไม่มีตัวตน และเราก็ไม่เคยพูดกับตัวเองว่าเราเป็นคน นะเรากินข้าวเรามีลูกมีเมีย ความคิดปรุงแต่งมันพาไปเพียงแต่รู้ว่าคิด อาจารย์ที่สอนเรื่องเรื่องเรื่องไม่มีตัวตนอะไรประมาณนี้คุณก็ยังไม่รู้ว่าตัวคุณเองคิดเพื่อพูดนะฮะ คุณก็ไม่รู้หรอกคุณกำลังคิดเพื่อพูด คุณก็ไม่รู้ นะคุณยังไม่เข้าใจเรื่องความคิด คุณไปคิดว่าอ๋อมันไม่มีตัวตน นะ คุณไปคิดว่าเออถ้ามันไม่มีตัวตนแล้วความทุกข์มันหมดไป ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากความคิดมันสร้างเรื่องสร้างความหมายขึ้นมาญาติโยมโคตรเยอะและโคตรเยอะมากมายมหาศาลเลย เราไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้เออผมพูดเรื่องเหล่านี้มันไม่ได้สอนอะไรมันไม่มีข้อสรุปข้อยุติอยากจะบอกว่า ความทุกข์ใจความสุขใจมันเกิดจากความคิดปรุงแต่งไปให้ค่า ปรุงอะไรขึ้นมาชอบ เหมือนความสุขก็เก็บไว้เงียบๆปรุงอะไรขึ้นมาไม่ชอบเหมือนความทุกข์ก็อยากหาผู้รู้มาเอามันออก จากนั้นพอไปเข้าคอร์สปฏิบัติเขาก็บอกว่าต้องปฏิบัติแบบไม่มีตัวตน อ่าพอไปนั่งสมาธิไปเดินจงกรมก็ถูกกล่าวหาว่ามีตัวตนไปนั่งสมาธิเดินจงกรมส่วนสำนักนี้เขาบอกเขาไม่มีตัวตน ก็ทำไมคิดอย่างนั้นเมื่อไม่มีตัวตนหากลองเอาน้ำเนี่ยสาดหน้า สาดหน้ากันเองสาดหน้าผู้บรรยายดูที่ตัวตนจะมีไหมแค่เอาน้ำสาดสงกรานต์สาดไปสักขัน ดูที่ตัว ประทานโทษกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอย่าไปทำนะครับอย่าไปทำ เล่นๆให้ฟัง ก็คือว่าอย่าไปสนใจเรื่องการมีตัวตนหรือไม่มีตัวตน ทุกอย่างที่เห็น คำพูดสมมุติ การไปเชื่อมีตัวตนหรือไม่ไม่มีตัวตนเท่ากับเชื่อในความหมายของสมมติไปแล้วมันจึงพิสูจน์อะไรไม่ได้มันเป็นเพียงความนึกคิดปรุงแต่ง เท่านั้นเองหวังว่า คลิปนี้คงช่วยเกิดความเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นฟังอาจารย์แดงต้องฟังเยอะๆมันมีอยู่เรื่องเดียว สงสัยอะไรจนกว่าจะเอะใจตระหนักรู้ว่าคิดขึ้นมานั่นคือจบทุกเรื่องนะครับผมแล้วคุณจะบรรลุนิพพานในชาตินี้เถิด นิพพานังปรังสุขังโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีนะครับด้วยความรักและเมตตา